เอาพี่น้อง ซอยจุมื้อนี้ซอยจุ ซอยแล้วกินเลยเหรอ เป็นหยังไง ซอยไปก่อนบ่
กินเลยเหรอ
จากช่างไซเนาะ
กินเบิ่ง
มา มาจัดสวน <laughs> กินอยู่กะลารถมื้อนี้พี่น้อง
มา มา มา
เอาเบิ่ง
ซอย ซอย
โอ้ ขายใส่หวะ
อยู่ในบ้าน
อยู่ทางเมืองนี่บ่
เออ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวบ่
ผักมาแจ่วเนาะ
ครับผม
ซอยจุฮ้านช่างหนู
ซอยจุ
นี่ช่างหนูพี่น้อง
เอาพี่น้อง
พี่น้อง ซอยจุ ซอยจุ
ซอยจุ
มาซ่อมรถแล้วก็มาซอยจุเลย มีแต่หมู่เพื่อนกันเองเบิดพี่น้อง มีช่างเชียงกงหมดเลยนี่ มาแต่กรุงเทพมหานครหมดเลยนี่พี่น้อง เบิ่งซอยจุ โอ้ ไปเฮ็ดแจ่วเจ้าบ่เว้ย
ข่อย
โอ้ ตัวเป็นตัวเนาะ
ตัวดี เอากันดี
โอ้ เอาไป แสดงว่าเคยอยู่อีสานมาก่อนเนาะ โอ้ มันดูกินเป็นตาแซ่บเลย
จับดีๆ นะ
พี่น้อง
อะไร อะไร โอ้ มีคันนาคันคูมันอีกพี่น้อง
สิ่งใหม่เลย
สดๆ เลยพี่น้อง ขาบางใหญ่นี่
มา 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 ไปกินนำกัน แซ่บๆ ไอ้กินกับคนดังเพิ่น
มีบ่หมู่เจ้าอยู่กรุงเทพฯ
มีอยู่
อยู่ห้างใด
เออ
ร้านใด
เชียงกงบางนา เจซีอะไหล่ยนต์
โอ้ เชียงกงบางนา เชียงกงเก่าไอ้พี่น้อง
เจซีอะไหล่ยนต์
เจ้าอยู่เชียงกง
แม่น
ข้อยอยู่ดักกง
มันเป็นประวัติไปแล้ว มันเป็นประวัติไปแล้วเนาะ ซ่างมันอะนะ
ฮ่องกงเด้
บ่ได้ ดักกงต่างได้กับฮ่องกง พวกดักกงนี่ความหมายว่าพวกอันนี้ พวกแมวหลวง พวกอันนั้น
อ๋อ
ว่า
นะ
เดี๋ยวยังมาตั๋วคักเลย
แต่พอดีคุยคุยแล้วมันติดมือดีนะเนาะ
เนาะ
คือคำเขากันเนาะ ก็เสีย
พี่น้องผู้ สุดยอด ไม่ยังวัน
แซ่บไปอย่างมันแบบคล้ายๆผักติ๋วเฮาเนี่ย
เพราะว่าดอกกระเด้าเหมือนเนาะ
บ่เป็นไอ้ผักติ๋วกินแล้วมันสีออกสม
ทำยังไงบ้างพี่ส่วน
เอาทำยังไงวะ
ช่างเพิ่นมาคือ
เอาทำยังไงเนาะ
สุดยอดพี่น้องอาหารจิงโตมื้อนี้ ถือแท้นี่บ่ต้องซอย กัดเอาโลด ตอนนี้ใช้ของไว้ของมันแล้วก็กัดเอาโลด
เออจะมีลงคลิปเนาะคนหนึ่งเนาะ แต่เบิ่งเรากัดตับ
ยิ่ง
เออ แบบเพื่อพวกเขากินดิบแต่กระบอกกล้าคือเราเนาะ
กัดตับบ่
อะไร มาซ้อมรถพี่น้องมื้อนี้ ที่แล้วบ่ได้มาซ้อมรถดอกต้องมากินซีนี่แหละ กระลาหมู่เพื่อนกันพี่น้อง
อ่ะหมู่กันแต่น้อย
เออหมู่
ต่างคนต่างไปมันเนี่ย
มาเจอกันตอนใหญ่
เออไปเจอกันตอนใหญ่ อ่ะบ่รวยกว่าข่อยแล้ว
ว้ายอย่าบอกด้วยนั้น เปิดกระลาเป็นของตัวเองไงพี่น้อง
หาเมืองนี่ครับ
ยอด
หาเมืองนี่มันจังแจ้ง
พี่น้องมาเลือกคำสุดท้ายเด้อ แซ่บหลาย
เจียวเบิดก่อน
ถ่ายคลิปบ่ยาวมื้อนี้ คำสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเรื่องมันเย็นก่อน กินน้ำเด้อ
เออเอาไหม เดี๋ยวเอาหนีเนาะ
นี่ยัง
ไม่เอาจาก
เจ๊กล้วยบ่ เอาพี่น้อง ขอบใจพี่ทุกคนสบายดีบ๊ายบาย พี่น้องมาเคียบซุกเบิ่ง บ่สุกเว้ย พี่น้องเด้อสิให้เบิ่งเด้อ นี่พี่น้อง
ก็เลยดู
มานี่สุกพี่น้อง
เอาไปเบิ่ง
ฮะ
เอาไปเบิ่ง
เอาไปบ่มบ่ อย่าพาวบ่เอามังนะ สุขากกพี่น้อง